รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประจำวันพฤหัสที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ค่ะ
เช้านี้ก็พบกับเราสองคนค่ะ โบและพี่แต่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามาพร้อมกับข่าวสารทางด้านการเกษตรนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ เช้านี้เราเริ่มต้นกันที่ทางด้านของสถานีพัฒนาที่ดินสุพรรณบุรีนะคะ ได้มีการจัดโครงการรณรงค์ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ และจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการผลิตที่ดินอำเภออู่ทอง นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ผลิตปุ๋ยอินทรีย์และจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายวันชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินสุพรรณบุรีเปิดเผยว่าด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตามรอยพระบาทองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงใส่พระทัยด้านการพัฒนาการเกษตร การพัฒนาที่ดิน การปรับปรุงบำรุงดิน และการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆให้เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพปัญหาและทรัพยากรที่มี การรณรงค์ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรติในปีมหามงคล ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีได้ร่วมกับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ หมอดิน เกษตรกรและประชาชน จัดโครงการรณรงค์ผลิตปุ๋ยอินทรีย์และจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานี้ขึ้น การผลิตปุ๋ยในครั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรนำเอาเศษวัสดุเหลือใช้ในไร่นา ในครัวเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรม มาฝากไว้ที่ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์จะผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ให้เกษตรกรมาเบิกหรือถอน หรือแลกเปลี่ยนออกไปใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดการผลิตและมีการใช้ประโยชน์สูงสุดได้ถูกต้องและเหมาะสมและมีราคาถูกค่ะ พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาการเผาทำลาย ลดภาระในการกำจัดอีกด้วย